อันดับหนึ่งนะคะ ใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ ทำความสะอาดบริเวณมือนะคะ ทั้งสองข้าง หลังจากนั้นหยิบเครื่องขึ้นมาค่ะ นี่จะเป็นเครื่องวัดระดับน้ำตาลในเลือดนะคะ พร้อมแผ่นตรวจ แผ่นตรวจจะมีลักษณะเป็นสีดำข้างหนึ่งนะคะ แล้วตรงกลางจะมีร่องนะ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะ หยดเลือดเข้าไปนะคะ เพื่อให้เครื่องอ่านผล นี้เปิดเครื่องค่ะ โดยกดที่ปุ่มซ้ายนะคะ จะมีลักษณะวงกลมรอบอยู่ กดปุ๊บ เราจะเห็น ด้านบนนี้นะคะ จะมีร่อง แล้วก็นำอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เสียบเข้าไป หลังจากนั้นหน้าจอจะขึ้นประมาณนี้นะคะ ถือว่าเครื่องพร้อมใช้งานค่ะ มาที่ตัวเจาะเลือดนะคะ ตัวเจาะเลือดจะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้ ตัวเจาะเลือดนะคะ ก็คือ เราหมุนมันออกมาค่ะ ก็จะเจอว่าตรงกลางเนี่ยมีร่องอยู่นะคะ สำหรับใส่เข็ม ซึ่งเข็มเนี่ยก็จะเป็นเข็มชนิดใช้แล้วทิ้งนะคะ หน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นใส่เข็มเข้าไปค่ะ เรียบร้อยนะคะ ปลดตัวเข็มออกมาค่ะ ระวังอย่าให้เข็มโดนมือนะคะ แล้วก็สวม เขากลับเข้าไป หลังจากนั้นค่ะมาดูที่ตัวเลขนะคะ ตัวเลขเนี่ยก็จะมีเลขหนึ่งถึงเลขห้า โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยจะใช้ความลึกอยู่ที่เลขสาม แล้วก็หมุนค่ะ ให้รูปหัวใจมาอยู่ตรงเลขสามนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นค่ะ ใช้สำลีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็มาทำความสะอาดบริเวณนิ้วของเรา โดยส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้นิ้วนางหรือนิ้วกลางนะคะ เช็ดทำความสะอาด เมื่อเช็ดเสร็จนะคะ ก็ใช้ตัวเจาะเลือดเนี่ยแหละค่ะ มาเจาะบริเวณที่เราทำความสะอาดไว้แล้วนะคะ อ่ะ อันนี้อยู่ที่เลขสามนะ แล้วก็จะมีปุ่มกดปุ่มหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นจะมีเลือดไหลซึมออกมานะคะ ให้ทำการเช็ดเลือดนี้ออกไปก่อน หลังจากนั้นค่ะ เครื่องที่พร้อมใช้งานของเรานะคะ เราก็บีบเลือด เราก็ใช้สำลีแห้งนะคะ กดเพื่อหยุดเลือดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะได้ค่าระดับน้ำตาลในเลือดออกมา ท่านสามารถบันทึกค่านี้นะคะ ลงไปในสมุดบันทึกระดับน้ำตาลของท่านได้ หรือจะมาเปิดดูในเครื่องได้สำหรับการบริหารจัดการของเครื่องนะคะ เราก็เพียงแค่ดึงตัวแผ่นตรวจนี้ออกมา เครื่องก็จะดับเองนะคะ แต่ถ้าเครื่องไม่ดับนะคะ ก็กดปุ่มด้านซ้ายมือเนี่ยค้างไว้นะคะ เครื่องก็จะดับเองค่ะ